สวัสดีค่ะ Topsib เบียนโลกเรามีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นแทบจะตลอดเวลา ซึ่งหากเป็นเมื่อก่อนคงเล่ากันปากต่อปาก แต่เดี๋ยวนี้พอมีเทคโนโลยีกล้อง เราเลยได้เห็นเรื่องราวเหลือเชื่อที่เกิดขึ้นทุกมุมโลก แม้กระทั่งบนอวกาศก็ไม่พลาด ถูกเก็บช็อตเด็ดเอาไว้ด้วย ส่วนจะแปลกชวนอึ้งแค่ไหน ชมกันต่อได้ในคลิปนี้ นี่คือ TopSibBox กล่องขนมแสนอร่อยส่งตรงจากญี่ปุ่น ใน TopSibBox ขนมแต่ละอย่างมีเอกลักษณ์และอร่อย เช่นคิทแคทมะม่วง คิทแคทราสเบอร์รี่ cookie and cream หรือเบอร์เกอร์ DIY ทำเอง และอื่นๆอีกมากมาย yum กินตอนดู Netflix ในออฟฟิศหรือเป็นของขวัญให้คนที่คุณรัก มันต้องมี ในแต่ละเดือนแล้วจับคู่ขนมมีเอกลักษณ์และรสชาติใหม่ๆ ใน TopSibBox ด้วย ดังนั้นสั่งซื้อกล่องของเราผ่านไลน์แอด @topsib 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 ลิงก์ใต้ description งูอยากขึ้นเรือ เห็นทะเลสวยฟ้าใสแล้วก็รู้สึกชีวิตดีๆ โลกนี้เป็นของเรา ไม่มีใครมากวนใจ แต่สักพักหนึ่งคนบนเรือแทบกรี๊ด เพราะจู่ๆมีสิ่งมีชีวิตกำลังว่ายพุ่งเข้ามาทางนี้ เฮ้ย งูทะเลมีพิษนี่หว่า แถมทำท่าเหมือนจะขอขึ้นเรือด้วยอีกนะ แต่สงสัยมันคงจะตกใจเจ้าของคลิป เลยเปลี่ยนใจขอไปอีกทางดีกว่า นี่ดีนะ ที่มันยอมถอยตั้งแต่แรก ไม่อย่างนั้นก็ตัวใครตัวเผือกนะ แบบนี้มันต้องฟาด ตอนแรกเห็นสาวสวยชุดแดงคนนี้เดินมา ก็นึกว่านางจะมารอแฟนหนุ่มที่กำลังจะลงจากรถไฟหรือเปล่า แต่ยังไม่ทันได้จิ้นอะไรต่อ เพราะหลังจากนั้นแม่คนเล่นฟาดกุหลาบในมือไม่ยั้ง ไม่เพียงเท่านั้นนางยังปิดท้ายด้วยการปาช่อกุหลาบที่น่าสงสารใส่กล้องด้วย สงสัยจะโกรธจริงจัง ว่าแต่ใครทำให้เธอหงุดหงิดกันนะ อย่าลืมไปขอคืนดีด้วยล่ะ ชวนกันแดนซ์ สาวคนนี้คงไม่อยากให้คุณพี่รปภ.ยืนหน้านิ่งๆในงานแดนซ์สุดเหวี่ยง ไหนๆเพลงก็มันขอโยกย้ายใส่สะโพกยั่วๆกันเลยหนึ่งแมตช์แรกๆพี่เขาก็ดูเขินๆนิดหน่อย สักพักยุกขึ้นลีลามาเต็มอย่างที่เห็น แต่ถ้าสังเกตดีๆ คุณพี่แว่นดำด้านหลังเหมือนจะมันกว่าอีกนะ ไม่รู้ไปโดนตัวไหนมาตำนานกว่าเห็นจะว่าไป ถ้ามันช่วยคลายเครียดก็ทำไปเถอะแดงแค่นี้เจ้านายคงไม่ใจร้ายหักเงินหรอกเนอะ ฟู้ดแพนด้าส่งได้ทุกอย่าง คำว่าไม่เลือกงานไม่ยากจน น่าจะเหมาะกับไรเดอร์ฟู้ดแพนด้าคนนี้ที่สุดแล้ว เพราะเขาไม่ได้ทำหน้าที่ส่งข้าวส่งน้ำอย่างเดียว มอเตอร์ไซค์ก็ส่งได้จ้า เฮ้ย นี่มาถึงยุคที่ฟู้ดแพนด้าเป็นทุกอย่างให้ลูกค้าแล้วหรอคะเนี่ย ผู้ที่เห็นภาพนี้บางคนก็กดไลค์กับความพยายาม ขณะที่หลายคนก็เป็นห่วงความปลอดภัยของไรเดอร์และคนใช้รถใช้ถนน แม้จะระวังแค่ไหน แต่ถ้าพลาดก็คงได้ไปนอนเล่นที่โรงพยาบาลแน่นอน กอริลลาอวกาศ บนสถานีอวกาศ ISS มีแต่เรื่องเหลือเชื่อเกิดขึ้นเสมอ อย่างในคลิปนี้โชว์ให้เห็นนักบินอวกาศคนหนึ่ง ค่อยๆลากกล่องเข้ามาเพื่อหวังจะเปิดดู ก่อนที่ภาพจะตัดไปยังกอริลลาตัวร่ำๆดำปิดปีพุ่งพรวดออกจากกล่อง ก่อนจะไล่จับนักบินอย่างสนุกสนาน สืบไปสืบมา พบว่าเป็นฝีมือของสกอตเคลลี่ ที่แอบนำชุดกอริลลาขึ้นไปโดยไม่บอกใคร และสวมใส่เพื่อแกล้งเพื่อนร่วมงานในวันเกิดเท่านั้น แหม นี่ถ้าเป็นกอริลลาตัวจริง ตัวใครตัวมันนะคะ แมงกระพรุนกล่องหายาก ไม่ว่าใครที่เห็นเป็นต้องร้องว้าวแน่ๆ เมื่อเจอกับแมงกระพรุนสีสวยตัวนี้ โดยมันมีขนาดใหญ่กว่าลูกฟุตบอลเล็กน้อย และมีลายจุดสวยงามแปลกตา ได้ข่าวว่าเคยมีผู้พบมันและถ่ายภาพไว้ได้ในปี 1997 ก่อนจะหายไปเลย และเพิ่งมาโผล่อีกครั้งเมื่อปลายปี 2021 แถวๆน่านน้ำในปาปัวนิวกินี ส่วนสายพันธุ์ของมันยังไม่ทราบแน่ชัด ได้แต่คาดเดาไปว่า น่าจะเป็นแมงกระพรุนกล่องสายพันธุ์ไคโรเดกเทส แมคคิวเลทัส แม้จะไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับมันสักเท่าไหร่ แต่ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่ามันอาจจะมีพิษร้าย เป็นอันตรายถึงชีวิตได้ ดังนั้นถ้าเจอมันเข้า หนีไปนะคะทุกคน หอยปล่อยกระแสไฟฟ้า นี่ไม่ใช่เทคนิคหรือ special effect ใดๆ มันคือหอยเชลล์ที่ปล่อยกระแสไฟฟ้าตัวจริงสิ่งจริงจ้า รอบตัวมีหนวดยาวหยุบหยับ พร้อมกับเส้นกระแสไฟบางๆ ส่วนที่มีไว้ก็เพื่อดึงดูดพวกแพลงก์ตอน หรือแบคทีเรียต่างๆในทะเลให้เข้ามาตกหลุมพราง ก่อนจะดูดกินเป็นอาหาร แม้จะแปลกจนน่าเอามาเลี้ยง แต่ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าบรรยากาศในตู้ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ และอาจทำให้มันเดสมอเร่ได้ง่าย ดังนั้นถ้าอยากเห็น แนะนำให้ไปดูที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำดีกว่านะ ฮีโร่ประจำท่อระบายน้ำ เวลาฝนตกจนน้ำท่วมขังท่อระบายน้ำในเมืองใหญ่ กว่าน้ำจะแห้ง รากก็งอกพอดี เลยทำให้นายอูฮาชายชาวอินโดนีเซียลงทุนพลีชีพ ดำลงไปในท่อระบายน้ำอุดตัน นับหนึ่งไม่ถึง3ดี น้ำก็หายวับไปกับตาอย่างกับธานอสดีดนิ้วเลยค่ะคุณ โดยเจ้าตัวบอกว่าแจ้งหน่วยงานที่รับผิดชอบแล้ว แต่ก็เงียบหาย เลยคิดว่าทำเองน่าจะง่ายกว่า และหากใครกังวลว่าจะส่งผลต่อสุขภาพ ผลตรวจร่างกายก็ยืนยันว่าเจ้าตัวแข็งแรงดีซะด้วย สมแล้วล่ะที่เป็นฮีโร่ประจำท่อระบายน้ำแห่งยุคจริงๆ ขี่ม้าสองขา เดี๋ยวนี้ขี่ม้าแบบเดิมๆ คงจะน่าเบื่อไปหน่อย เลยทำให้เจ้าของแท็กทีมกับเจ้าม้าขี้เล่น สร้างประสบการณ์ให้ชาวโลกอึ้ง ด้วยการโชว์ขี่ม้าสองขา ให้น้องยกขาหน้าขึ้น และเดินบนขาหลังเหมือนคน ขณะที่เจ้าของเองก็แอคท่าอย่างเท่ ไม่มีการเซหรือตกลงมาเลยสักนิด เรียกได้ว่าเก่งทั้งคนทั้งม้า ไม่เทพจริงอย่าหาทำนะ เดี๋ยวเจ็บตัวได้จ้า ตะขาบในรองเท้า ดูคลิปนี้แล้วต้องขอเสียงกรี๊ดกันหน่อย ไม่ใช่เพราะความฮิตของศิลปินคนไหน แต่เป็นเพราะขายัวเยียได้ใจของเจ้าตะขาบ ที่ซ่อนตัวอยู่ในรองเท้าคู่นี้นี่แหละ ดูสิคะ สาวเจ้าค่อยๆคีบมันออกมา อี ขนลุกซู่ น่ากรีดร้องเป็นที่สุด ก่อนที่เธอจะดึงมันออกมาได้ และปล่อยให้เป็นอิสระ ส่วนเจ้าของจะยังกล้าใส่คู่นี้อยู่หรือไม่ เราเดาว่าเพ้อเผลอนางคงไม่เอาอีกแล้วล่ะ เดี๋ยวเกิดมันกลับมาอีกรอบจะแย่เอาได้ บับเบิ้ลมหัศจรรย์ ความมหัศจรรย์ของเมืองหนาวไม่ได้มีแค่หิมะตกเท่านั้น อยากรู้ต้องดูคลิปนี้เลย โดยเจ้าของถือกรอบรูปหัวใจโดยมีฟองสบู่ติดอยู่ สักพักสิคะ ว้าว ฟองสบู่ค่อยๆถูกความเย็นกลืนกิน จนตกผลึกแข็งคล้ายใบไม้ แพร่กระจายจนเต็มพื้นที่หัวใจ และมาอยู่ท่ามกลางแสงอาทิตย์ก็ดูสวยงามเพลินตายิ่งขึ้น สวยมหัศจรรย์จนชาวเน็ตอดใจไม่ไหว ต้องรีบแชร์ต่อกันเลยทีเดียว หนุ่มๆคนไหนอยากให้สาวประทับใจ จะเอาวิธีนี้ไปใช้ก็ได้นะ กายกรรม sugar glider สัตว์โลกน่ารักอย่างจิงโจ้บิน หรือ sugar glider มักมีพฤติกรรมการร่อนบนอากาศให้เห็นบ่อยๆ แต่ถ้าจะเป็นแบบกวักมือเรียกเหมือนน้องหมาน้องแมวแบบในคลิปนี้ คงไม่ค่อยมีใครเห็นแน่ๆ ดูสิคะ พอเจ้าของทำท่าขยำมือ น้องๆก็เหินเวหาลงมาเกาะนิ้วของเธอได้อย่างแม่นยำ ไม่เพียงเท่านั้น สักพักตัวที่สองก็รีบร่อนลงมา ฟิว ปับเขาให้ แอบจุกกันเบาๆ นี่ดีนะที่ตัวที่สามยังไม่มา ไม่อย่างนั้นอาจจะโดนใบสั่งข้อหาซ้อนสามได้ ซานต้าบินข้ามแม่น้ำ ความฝันของน้องๆหนูๆจะเป็นจริงก็คราวนี้ที่ทางมองเทอในสวิตเซอร์แลนด์อัญเชิญซานต้ามาปรากฏตัวแบบ Amazing Jingle Bell โดยมีน้องกวางเรนเดียร์ลากรถผ่านฟากฟ้าข้ามทะเลสาบเจนีวา ทักทายผู้คนทุกเย็นก่อนถึงเทศกาลคริสต์มาส พร้อมแสงสีเสียงตระการตา ให้อารมณ์แบบซานต้าในเรื่องเล่าเป๊ะๆ สร้างความครื้นเครงให้กับผู้เยี่ยมชมได้เป็นอย่างดี ใครอยากเห็นก็ลองบินไปชมกันได้นะ บินเฉียดทอร์นาโด เวลาเกิดพายุทอร์นาโดที่ไหนก็แล้วแต่ หลายคนมักหาทางเข้าใกล้เพื่อบันทึกภาพสุดระทึกเอาไว้ แต่ในเคสนี้บอกเลยว่า1ในล้าน เพราะในขณะขับเครื่องบินอยู่ นักบินคนนี้ก็ต้องอึ้งกับสิ่งที่เห็น เพราะพายุทอร์นาโดขนาดย่อมๆกำลังพัดมาทางนี้ค่ะคุณผู้ชม หมุนติ้วๆด้วยความเร็วจีจนตกใจเลยล่ะ ถือเป็นความตื่นเต้นน่าประทับใจที่ต้องบอกให้โลกรู้ แต่จะว่าไปถ้าใหญ่กว่านี้หนีเถอะค่ะ จะได้ปลอดภัยหายห่วง ฝนตกเหมือนเขื่อนแตก ใครที่เห็นคลิปนี้ต้องนึกว่าฟ้ากำลังถล่มแน่ๆ เพราะฝนที่ตกลงมาไม่ได้เป็นแบบเส้นสายอย่างที่เราเคยเห็น แต่เป็นมวลน้ำมหาศาลไหลบ่าพร้อมกับลมแรง โดยเป็นผลมาจากพายุที่ทำให้ฝนตกลงมาเป็นแบบเขื่อนแตก เหมือนกับว่าอัดอั้นมานาน จนมีคนกล่าวติดตลกว่าฝนที่ตกในวันนี้มีปริมาณเท่ากับน้ำฝน3ปีมารวมกัน ก็หวังว่าคงจะระบายน้ำออกไปได้ โดยไม่ต้องรอถึง3ปีนะ บอลลูน landing หน้าบ้าน ปกติแล้วกล้องวงจรปิดที่สามารถดูออนไลน์ได้ทุกที่นั้น มีไว้เพื่อกันขโมย แต่เจ้าของกล้องวงจรปิดตัวนี้ได้รับสัญญาณแจ้งเตือนว่ามีผู้เข้าใกล้บ้าน พอเปิดดูเท่านั้นแหละ งงเลย ไม่มีโจรที่ไหน แต่กลับเป็นบอลลูนขนาดใหญ่จากไหนไม่รู้ มาตกลงตรงหน้าบ้าน ก็ไม่รู้จะพูดยังไงดี จะแจ้งตำรวจจับบอลลูนก็ใช่ที่ นับว่าโชคดีที่ไม่มีใครเป็นอะไร จะมีก็แต่ต้องหาคนมาช่วยขนมันออกไปเท่านั้นเอง รถเปลี่ยนสีได้ ไม่บอกก็ไม่รู้ นึกว่าภาพลวงตา แต่หากเข้าไปดูใกล้ๆจะตกใจแรงมาก เมื่อรู้ว่ารถหรูอย่าง BMW iX4 เปลี่ยนสีได้จริงๆ เพียงแค่กดปุ่มเดียวเท่านั้น ก็ทำให้รถสีออกเทาดำกลายเป็นสีขาวได้เหมือนเสก ไม่เพียงเท่านั้น ให้มีลูกเล่นเป็นสีโผล่แวบๆก็ได้เช่นกัน ทั้งหมดนี้ไม่ได้ทำเอามัน แต่เป็นฟังก์ชันปรับสีที่มีขึ้นเพื่อช่วยลดปริมาณพลังงานตามสภาพอากาศ และยืดอายุการใช้งานของรถได้นั่นเอง แปรแถวคนชุดบาส นี่เป็นการแสดงช่วงพักครึ่งของการแข่งขันที่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ เพราะพวกเขาแปรแถวเป็นรูปร่างต่างๆ และตัวอักษรได้โคตรน่าทึ่ง ด้วยเทคนิคการเคลื่อนไหว เพื่อให้รูปหรือสัญลักษณ์ที่ต้องการจะสื่อมีชีวิตชีวา อย่างในคลิป พวกเขาเลือกทำเป็นเหมือนตัวคน พร้อมกับท่าทางต่างๆ เช่น ชุดบาส เดาะ หรือหมุนลูกก็เอาอยู่ สมจริงไม่ขาดตอน perfect เวอร์จนต้องปรบมือให้รัวๆเลย เครื่องดื่มเต็มแก้วได้เพียงแค่วาง นี่คือขั้นตอนการบรรจุเครื่องดื่มสุดเจ๋ง รวดเร็วทันใจ และได้ปริมาณเต็มแก้วแบบเป๊ะๆ หมดปัญหาเครื่องดื่มอัดลมที่เทแล้วล้นแก้ว อีกทั้งไม่ต้องหงุดหงิดใจกับการต่อคิวรอเครื่องดื่มนานๆ เพราะเจ้าเครื่องนี้สามารถบรรจุเครื่องดื่มได้ทีละหลายแก้ว วางปุ๊บ น้ำค่อยๆพุ่งขึ้นมาจากด้านล่าง พอเต็มแก้วก็ยกขึ้นดื่มได้เลยไม่ต้องรอ เสิร์ฟได้จำนวนเยอะกว่า คนขายก็ได้ตังค์ไว happy กันไปจ้า ชิงช้ายักษ์วัดใจ สาย extreme เรเข้ามา เราจะพาไปพบกับความเสียวสุดเหวี่ยงของชิงช้ายักษ์ที่สูงที่สุดในโลก ในฉงชิ่งประเทศจีน ที่สร้างบนยอดเขาสูง 700 เมตร พร้อมกับแรงเหวี่ยงสูงสุด 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เรียกว่าคนกลัวความสูง มีหวีดอะบอกเลย แต่ใดๆคือ ถึงจะสูงและน่ากลัว ที่นี่ได้รับการตรวจสอบความปลอดภัยก่อนใช้งานจริงมานานกว่า 4 เดือน สามารถรองรับแผ่นดินไหวได้สูงสุด 10 ริกเตอร์ เอาเป็นว่าใครไหวอยู่ก็ลุยเลย
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ